เดี๋ยวพี่นับก่อน นับนับหนึ่งถึงสี่ นับหนึ่งถึงสี่นะ นับหนึ่ง
เฮ้ยหนึ่ง สอง
สาม
สี่หนึ่ง
สอง สาม
สี่
สี่
น้องเล่นมุก
สี่หนึ่ง สาม
หนึ่ง หนึ่ง ว้า สองสาม
อ่ะเดี๋ยว พี่จะให้น้องจับกลุ่มนะคะ คนที่นับหนึ่งก็ไปเข้ากลุ่มที่นับหนึ่งกลุ่มที่สองก็ที่สองให้เวลา สิบวินาที พี่นะคะอ่านชื่อฐานหน่อยค่ะดังๆเร็ว วันนี้นะคะ
พอพัดเสียง
พี่จะมาสอนน้องสานพัดนะคะสานพัดไม้ไผ่เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาเล่นเกมกันก่อนค่ะว่าพัดมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพี่ถามก่อนว่าน้องน้องเคยเห็นพัดไหมนอกจากพัดไม้ไผ่มีพัดชนิดไหนบ้าง
กระดาษครับ
กระดาษค่ะไม่เห็น
อะไรนะ
พัดพลาสติก
พัดพลาสติก
พัดบี
พัดบี
พัดเล็กไม่มีบ่เลย
ค่ะเดี๋ยว ก่อนอื่นนะพี่จะให้น้องเล่นเกมก่อน เกมของเรามีชื่อว่าเกมอะไรวะ จิ๊กซอว์หันษาปริศนาอะไรเอ่ย ค่ะเดี๋ยวพี่แจกจิ๊กซอว์น้อง
อยู่นี่อยู่นี่
เราแจกพี่จะให้ กลุ่มละหนึ่งซองนะอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งเปิด
เอาตรงนี้ทำไมไม่เป็นกลุ่มเลย
ย่านกันดีย่านกัน
มามา อยากจะส่งหรอก โอ้ย
ไม่เปิดไม่เปิดหน้าต่าง
ลม ลมต่อเลย
กรุณามีมารยาทอย่าเสียงดัง ให้เกียรติ เขา ตั้งใจ
พี่จะให้น้องต่อจิ๊กซอว์นะคะ ถ้ากลุ่มไหนต่อเสร็จแล้วให้ยกมือขึ้น แล้วก็ส่งตัวแทนหนึ่งคนมาดูรูปกับพวกพี่นะคะว่า รูปที่น้องต่อน่ะมันเป็นรูปไหน แล้วก็ชื่อว่าอะไร กลุ่มไหนทำเสร็จก่อนพี่มีรางวัลให้นะคะ จะแจกไม้บรรทัด
เอเชีย
เอาไปวัดค่ะ
เอาไปวัดด้วยนะ เวลาจะไปวัดนะเอาไปด้วย
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
ไปเลยหลวงพ่อ ไปถวายหลวงพ่อได้บุญ
ไหนไหนใครไม่เข้าใจคะไหนกลุ่มไหนไม่เข้าใจยกมือขึ้น
เราจะรับมี
ใครไม่เข้าใจ
ครับไอ้
ยกมือค่ะ
มีจรวดวะ
อ่ะ
พร้อมแล้วไหมคะ ทำเลยค่ะ เอาออกเลย
เมื่อกี้เราเล่นเกมอะไรไปคะ
เกมจิ๊กซอว์
มันเป็นรูปอะไรคะ
ไม้พัดค่ะ
ไม้ไผ่ แล้วต่อไปเราจะทำอะไร
สารค่ะ
สารสารอะไรคะ
สารทำไม้ไผ่
สาร
รู้ ก็เห็นตอกแล้วก็จะบอก เห็นตอกไงก็เลยรู้
เอาละครับพี่จะมาแจ้งจุดประสงค์นะคะว่าวันนี้พี่พวกพี่มาทำอะไรนะครับ ขั้นแรกนะคะพวกพี่จะมาสอบพวกพี่จะมาทำให้น้องๆได้รู้ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการลงมือทำพัดไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ว่าให้น้องๆเกิดทักษะในการทำแล้วก็น้องๆสามารถนำพัดเนี้ยไปสร้างเป็นอาชีพเสริม นะครับ
อาชีพ
อ่าแล้วน้องๆรู้ไหมคะว่าอุปกรณ์ในการทำพัดไม้ไผ่มีอะไรบ้าง
ใครรู้ยกมือเลย ใครรู้ยกมือ
เอาเอาเนี่ย
ยกมือเลย
น้องว่าไม้ไผ่น้องว่าไม้ไผ่
เนี่ยเอาพูดเลยรู้เอาเนี่ยเอา
กูได้รู้
อายกมือเลยยกมือ
ให้รู้เอา
ยกมือเร็วยกมือ
ใครยกมือตอบเลยค่ะ
ยกมือเร็วเร็ว ยกมือไม่ไผ่
อ่ะไม้ไผ่
ตอบค่ะ
ตอกมันเป็นตอกมันเป็นไม้ไผ่ไหม
ไม้ไผ่ เป็นค่ะไม้ไผ่แต่ว่ามันเป็นส่วนไหน
อ่ามีอะไรบ้าง วัสดุในการทำพัดคะ
เชือกครับ เชือก
เชือกมีไหม
มีก็ได้มีก็ได้
เป็นเชือกเป็นได้แต่ใช้ไผ่
เชือกหรือได้ได้ได้หรือเชือก
อันมัดคอครับ
มัดคอน้องเขารู้ไง
อ๋อเขาเรียกได้ค่ะ
เอาแช่
อ่าไหนไหนมีอะไรอีกบ้าง มีอะไรอีกไหมไหนยกมือเร็วยกมือเร็ว
มีอะไรอีกทำให้มันอยู่
เข็มค่ะ
ตะปูตะปูกับเข็มได้ได้ได้
อุปกรณ์อย่างแรกนะสิ่งที่สำคัญก็คือ
ไม้ไผ่
ใช่เราก็จะเอาไม้ไผ่มาทำเป็นอะไรดีเขาเรียกอะไร
พัดไม้ไผ่ครับ
ตอก
ตอกตอกนะ
แล้วก็จะให้
เอาแล้วตอกใช่ไหมเราทำยังไงเราถึงจะได้ตอกเราได้ไม้ไผ่มา เราต้องใช้อะไรถึงจะทำตอกได้
มีมีดจักรครับ
มีดครับ
นี่
มีอีโต้ครับ
ได้เราก็จะเอามีดนี้ไปทำนะคะ
อยู่ไหมลูก
อีโต้
อยู่ครับ
มีดอีโต้ต่อไปเราเราได้ตอกไปทำ
พัดไม้ไผ่
เออเราได้ส่วนทำพัดไม้ไผ่แล้วใช่ไหมต่อไปมันต้องมีมีอะไร
อะไร
ไม้
ด้ามอันนี้ก็ทำจาก
ด้ามไม้ไผ่
สานสานสานไปแล้วใช่ไหมเราก็จะได้แบบนี้เราได้แบบนี้สานสานสาน
ไปหาที่เขา
อันนี้ก็จะเป็นแบน
พัดมันมีหลายแบบนะคะ
มีหลายรูปนะคะเราก็จะเลือกทำนะว่าเราจะทำรูปไหน
มีวงกลมสี่เหลี่ยม
ไม่มีโดเรมอนเหรอคะ
สี่เหลี่ยมนี่สี่เหลี่ยมเลยเนี่ย
มิกกี้เมาส์อย่างนี้นะ
สี่เหลี่ยม
ต่อไปนี่คือตะปูเอาไว้ตอกกับด้ามนะคะไว้ตอกไว้ตอก
นั่นแหละ
ต่อไปก็คือกรรไกรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเย็บเย็บขอบนะคะก็จะเป็นเข็มเป็นด้าย มีมีคอร์สนะคะ
นะคะมารู้จักกับขั้นตอนวิธีการทำพัดไม้ไผ่เนาะเริ่มแรกเลยเนี่ยเราก็จะเอาตอกมาสานซึ่งลายที่พวกพี่จะสอนเนี่ยนะคะ จะเป็นลายขัดซึ่งจะเป็นลายง่าย น้องๆรู้จักลายขัดไหมรู้จักเป็นแบบไหนเอ่ย
ไม่รู้
เนี่ยเป็นแบบนี้นะลายขัดนะคะสานขัดกันธรรมดาเดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดูนะคะ นี่นะ ซึ่งการสานลายขัดเนี่ยนะคะก็จะ สานขึ้นลงขึ้นลงนะคะ สลับกันนะ ดูนะ นะคะ ขึ้น ลงขึ้นแบบนี้นะ ด้านต่อไปก็ ขึ้น ลงขึ้น ลงนะคะ
ขึ้นลงมีแต่ขึ้นลงกับลงนะคะ
ค่ะสลับกันแบบนี้นะ มันจะขัดกันนะ แล้วก็จะสานไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็เนี่ยเรามีแบบอยู่ใช่ไหม แล้วก็แบบมาทาบเลย แล้วก็เอาปากกาเมจิกหรือปากกาอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่วาดแล้วเห็นภาพชัดนะคะ แล้วเราก็ ตัดนะคะ ตัดแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ พอตัดแล้วนะคะ ต้องมาเย็บขอบค่ะ ผ้าผ้าเย็บขอบนะคะ เราจะเย็บมือหรือว่าเย็บจักรก็ได้นะคะ นี่นะคะ นี่คือเย็บมือ เย็บมือต้องใช้กับตอกที่มันอ่อนๆหน่อยนะ เพราะว่ามันมันค่อยจะเย็บง่ายนะคะ แต่ว่าเส้นมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าถ้าเย็บจักรนะคะ เส้นมันจะสวยเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราเย็บแล้วเราก็จะมาใส่ด้ามค่ะ อ่าใส่ด้าม เมื่อใส่ด้ามเราก็ได้พัดแบบนี้สวยไหม สวยไหมคะ
สวย
พัดค่ะ ค่ะ พัดค่ะ
น้ำมันแกแก
ค่ะพี่สาวพัดนะคะอ่ารู้จักวิธีทำแล้ว แล้วเราลงมือทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่มีต่อให้ สารลายขัดธรรมดานะคะ ที่พี่สอนไปเมื่อกี้นะ เดี๋ยวมีพวกพี่เข้าไปดูให้อยู่นะคะ โทษนะคะอันนี้ ทำช่วยกันนะ ทำอันนึงสองอันก็ได้ทำช่วยกันนะคะ เดี๋ยวเป็นเพื่อนพี่มาให้อยู่นะ มาได้แล้วก็ทำเลยนะคะ ขอเพิ่มได้นะคะ แค่นี้ก่อนนะ โอ้ได้อันใหญ่เลย มาเก็บไว้นะคะที่สานมาแล้ว อ่ะเมื่อเมื่อเราสานแบบนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาตัดตามแบบนะคะ
เฮ้ยของเขาตัดสี่เหลี่ยมมันเป็นไง ยังไม่ได้ ทีนี้ต้องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
อ่ะ แต่นี่มันอันเล็กนะคะ มันก็ยังจะตัดไม่ได้เพราะว่า เพราะเพราะว่าเวลาเราน้อยนะคะ แต่น้องก็รู้วิธีทำแล้ว เออซึ่งถ้า ถ้าเราตัดตามแบบมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะเย็บขอบซึ่งผ้าเย็บขอบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ ก็จะทาบแบบนี้นะคะน้องเห็นไหม แบบนี้แล้วก็เย็บนะคะ วิธีทำเป็นแบบนี้ อ่าแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งในกลุ่มใหญ่นี้นะคะ เราจะได้พัดอยู่หนึ่งอัน แต่เราก็รู้วิธีทำแล้วใช่ไหมคะ อ่า ขออาสาสมัครหน่อยผู้ชาย
ใครอยากได้
ใครเอ่ย
ใครอยากได้คะ
ไป จะให้มานี่นะคะตอกตะปูก็เป็นพัด
มีดิว
อันนึงให้กลุ่มเรา ใครเอ่ย
แผนกนินจา
ช่วยกันก็ได้ค่ะ หลายๆคนก็ได้ มีอาสาแล้วนะคะ
น้องคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวแทนหนึ่งคนไหน วันนี้ได้อะไรจากกลุ่มพี่ ได้อะไรคะ
โอ้ยมากกว่า
ใครเอ่ยขอคนหนึ่งสองคนก็ได้ไหนใครจะพูดเอ่ย
อ่าพูดเลย
อ่าว่าพูดเลยค่ะ
อ่าพูดเลยได้อะไร
ได้อะไรคะวันนี้
เอาแบบประเมินให้พี่หน่อยนะ
ได้รับความรู้
ความรู้อะไรคะเกี่ยวกับอะไร
การสาน
ค่ะ
ได้ฝึกสมาธิไหมคะ
ฝึกค่ะ
สนุกไหมสนุกไหมเล่นเกมสนุกไหมคะ
อันนี้ทำหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่ไหนคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วไม่ก็เลย
อ่ามีของฝากเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะทำไม
ออก